สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะของวันที่ 20 นะคะ 20 มีนาคม 2566 นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมามีใครโชคดีกันบ้างนะคะ ชุด 6 ตัวนะคะ100 704 100 704 2ตัวหน้าชุด 6 ตัวนะคะ ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะคะ10หลุดไปนะคะ แต่ว่าเข้าเด่น0วิ่งรูดนะคะ สายวิ่งสายรูด0มาแล้วนะคะ รอบแรกเนาะส่วน 2 ตัวล่างชุด 4 ตัวนะคะ07 07แอดให้06 04 06 กระโดดข้ามไป08นะคะ น่าเสียดายนะคะ07 นี้ก็หลุดนะคะ แต่ว่าเข้าเด่น0วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด0เนาะ บนออก704 704 เด่น0วิ่งรูด0นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ส่วนสายเจาะนะคะ เข้าที่04ตรงๆนะคะ ตัวที่แอดมินให้นะคะ ตารางมาที่04นะคะ เกือบแตก3ตัวนะคะเนาะ ของแอดให้480เนาะ อันนี้เป็น704นะคะ ถ้าเป็น8นี้ได้โต๊ดนะคะ เพื่อนจ๋าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ใครที่นำ0ไปวิ่งไปรูดนะคะ มา3รอบเลยนะคะ ส่วน ใครที่นำ4ไปวิ่งไปรูดก็ได้กันที่04นะคะ ถ้าใครนำ8ไปวิ่งไปรูดนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ8ไม่มาเลยนะคะ เพื่อนจ๋าเนาะ สายเจาะก็ได้กันไปที่04นะคะ ตารางมาที่04นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ มาตามกันต่อนะคะ ของวันที่20นะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ลองพิจารณาดูก่อนเด้อพี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามนะคะ วันนี้แอดให้เด่น4เด่น8เด่น0เด่น7นะคะ วิ่งรูดแอดฟันให้ที่8และ4นะคะ หรือใครที่ไม่ชอบนะคะ8และ4ก็ลองพิจารณา0และ7ดูเด้อพี่น้องจ๋าเนาะ3ตัวแอดให้ไป4ชุดนะคะ คู่ไหนที่แอดยังไม่ตัดให้ก็ตัดเล่นได้เด้อ2ตัวนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ หวยลาวของเราก็เข้าอย่างต่อเนื่องเนาะ ใครที่ตามแอดก็น่าจะรู้เนาะเพื่อนๆจ๋า ส่วนแนวทางอื่นๆนะคะ รวมลาวเนาะแอดก็ลงให้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ โอ้ยตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ลงแนวทางให้พี่น้องได้ชมแล้วนะคะ ช่อง YouTube เข้าไม่ได้เลยนะคะไม่ว่าจะหลังบ้านในช่อง YouTube นะคะโดนปิดนะคะเพื่อนจ๋าแต่ว่ากู้ขึ้นมาได้นะคะก็ได้มาให้แนวทางเหมือนเดิมนะคะเพื่อนจ๋าตอนแรกว่าจะทำแนวทาง ว่าจะทำช่องใหม่นะคะเพื่อนจ๋าตอนแรกไม่ได้นะคะ ก็ ยังดีนะคะถือว่า กู้กลับมาได้เนาะก็ยังได้มาพูดคุยกับพี่น้องเหมือนเดิมนะคะเพื่อนจ๋าได้มาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะยังไงก็ขอให้เฮงปังๆนะคะระวัง6กับหัวเป็น9 9กับหัวเป็น6ด้วยเด้อ คู่นี้เอสขอติดให้เนาะ กลัวนะคะเพื่อนจ๋า79เนาะ ติดเป็น 76ด้วยนะคะ คู่นี้ให้ติดเป็น76ด้วยเด้อ เนี่ย อีกคู่นี้จะกล้าตัดให้หรือเปล่า ขอไม่ขอติดแล้วกัน เนาะชอบค่อยตามนะคะกลับหัวเอาเด้อพี่น้องจ๋า คู่นี้นะคะตัดกลับหัวเอานะถ้าใครชอบคู่นี้นะคะเพื่อนจ๋า ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า